วันนี้หนีโควิดมาล่าปลาครับ โอ้ปลาเยอะมากครับแต่ว่ามีแต่ตัวน้อยๆ
ลองให้เบิ่งนั่นเบิ่งชัดๆอะ
ชัดๆอ๋อตอนนี้เราก็ลงมองไปแล้วครับ อ๋อไม่รู้จะเอาขึ้นได้หรือเปล่าครับเพราะปลาเยอะมากเลย
ยังไงก็ยัง
อืม
มันจะไม่กลัว
มีแผนกให้อาหารปลาด้วย เดี๋ยวสักครู่เรามาดูกันนะครับว่า จะได้ปลาเยอะหรือเปล่า
โอ้เป็นตะกินตัวเล็กก็กินตัวเล็กครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็เอาไข่ขึ้นมาแล้วครับ
กระดูกค่อยมันอ่อนก้างค่อยอ่อน
ดูครับจะขึ้นได้หรือเปล่า
แม่นบ่
เรือกำลังล่ม
เออเอากระซับมุนๆแล้วเนาะ
อืม
หนักปลา
โอ้โห
เอาแค่พอกิน
ดูครับดูครับ เยอะมากเลยครับ ปลาตัวประมาณสองโลครับ
ปลากับ
ติดเลย
ปลากับเป็นแต่อย่าอายลงเลย
ปลาตัวใหญ่มากเลยครับ สองโลน่าจะได้ตัวละตัวละ
ฝ่ามือครับฝ่ามือติ ฝ่ามือแย้ม
ดูกันชัดๆครับจะจะครับ
เอาบ่มีเสื้อผ้าใจโตเลย
โอ้สุดยอดครับอันนี้ พานแดนครับ สุดยอดพานแห่งเสาเดียว
นะมอดมอด มอดใส่นี้
แต่เพี้ยนนี่กินมันใหญ่เลยมันอยู่เลยเดี๋ยวลาเดี๋ยวลา
โอ้
เด้อ
ก็หอยเอาบอกป่ะ
เอาหอยแล้ว
แล้วพี่แล้วพี่
คุณบ้าคิดว่า
ได้มองคุณ
ปลาตัวใหญ่มากครับน่าจะตัวละประมาณสองโล
เดี๋ยวเขาจะคอมเมนต์เลย มามืดตาบ่ปลาของโลก
จุเล่เสียงมันนะจุเล่ เสียงมันเนี่ย
ปลาก็ได้ประมาณนี้นะครับ มีตัวใหญ่ๆครับ สองโลขึ้นครับ อืม
เอาบอกอยู่นี่บ่ได้ที่เด็กได้อีหลี
มาไว้ไปไปไปกันต้มต่อไป
ครับหลังจากที่ได้ปลามาครับเราก็จะทำเมนูเลยครับวันนี้ครับ อือ
อ้าว
ครับ
กันทั้งไหนเลยเด้อ
คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับคนฟันอ่อนนะครับเพราะมีภาพที่
โหดตามมาก
อืมโหดมากครับ มีการผ่าไส้ครับผ่าท้อง แนะนำยี่สิบบวกครับสิบแปดบวกนี้
เอามันทั้งนั่น หัวมันน่ะ กระดูกคอมันก็เอาหมดเลย มีดสยาง
โหดมากครับ ดูครับพ่อครัว
ไปเอง โทรบอกลุงจองเอาขี่ปนินไปอันนี้นั่นนี่ บอกบอกไปเองโทรบอกลุงจองเอาขี่ปนินไปอันนั่นเนี่ย ไปอูเนี่ย
บูบ่
อู
โอ้เดี๋ยวให้ก็ได้บูนี่ <laughs> มักอยู่ โอ้ดูครับ ฝีมือการเทียบครับแลบเนื้อปลา วันนี้เราจะมีเมนูอะไรกันครับ เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับ
เออมาจอแตงโมเน่าบัดเลย
ใส่กาบ่
เออ
มันจอตี
จอเหรอกา
เรากำลังสับครับ สับเนื้อปลาครับ
พี่น้องฟองปลายทุกผู้ทุกคน มิตรหมอแฟนแฟนหมอลำ
อืม
เชิญนะครับเด้อ
อืม สับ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 ไม่รู้จะเป็นเมนูอะไรครับ ติดตามนะครับ ติดตามดู หมูพ่อครัวครับพ่อครัว
เด้อครับเด้อมาเด้อ มาเด้
อื
อน้องเอ้ย
ม